สวัสดีค่ะทุกคนพบกับอกกับช่องอ๊คซังปากเป็ดนะคะ วันนี้นะคะอกจะพาเพื่อนๆนะคะขับรถกลับบ้านไปพร้อมกับอกค่ะ อกนะคะอยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะมารยาทนะคะของคนญี่ปุ่นบนท้องถนนค่ะว่าเขาขับรถกันอย่างไรนะคะ แล้วก็มีมารยาทอย่างไรบนท้องถนนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราขับรถไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนที่จะถึงทางแยกแทบทุกแยกนะคะจะมีป้ายหยุดนะคะเป็นสามเหลี่ยมสีแดงตรงนี้และมีเส้นหยุดค่ะรถทุกคันนะคะจะต้องหยุดตรงนี้ก่อนนะคะหยุดคือหยุดรถนะคะไม่ใช่แค่ชะลอดูซ้ายและขวานะคะแล้วค่อยเคลื่อนรถออกไปและดูซ้ายและขวาอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนที่จะเลี้ยวรถไปตามทางที่เราต้องการค่ะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะรถคันหน้านะคะที่ขับนำหน้าอกนี่นะคะจะค่อนข้างนะคะขับชิดไปทางซ้ายนะคะชิดซ้ายมากๆนะคะโอเคแล้วก็แอบกลัวนิดๆนะคะก็เลยเว้นนะคะช่องว่างไว้เยอะพอสมควรค่ะคือกังวลว่าเขาหลับหรือเปล่านะคะหรือเขาเมาหรือเขามึนอะไรหรือเปล่านะคะ คือขับเนี่ยนะคะจะเหยียบเส้นถนนทางซ้ายนะคะกินเข้าไปทาง ไหล่ถนนซ้ายมือนะคะตลอดทางเลยค่ะ และนี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูตอนนี้นะคะ คือค่อมไปทางไหล่ถนนด้านซ้ายนะคะ แทบจะปีนฟุตบาทเลยค่ะ โอ๊กแอบกังวลอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าคนขับเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ ก็ เป็นห่วงค่ะ แต่ขอห่วงอยู่ห่างๆนะคะ ขับตามเขาไปห่างๆค่ะ รอดูสถานการณ์ต่อไปค่ะ พอถึงจังหวะนี้นะคะ เป็นช่วงที่รถติดนะคะ โอ๊คก็เลยถือโอกาสที่จะส่องนะคะ ผ่านกระจกหลังนะคะ เข้าไปดูนะคะ ว่าคนขับเป็นใครค่ะ ปรากฏว่านะคะ ก็คนขับนะคะ เป็นคุณป้านะคะ มีอายุพอสมควรค่ะ แต่คาดว่าน่าจะยังไม่เกิน เจ็ดสิบห้า นะคะ เพราะที่รถนะคะ ไม่มีสัญลักษณ์ติดไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะ ช่วงเมื่อกี้นะคะ รถนะคะ ค่อมไปทางเลนซ้ายเหมือนจะไปจอดทางด้านซ้ายมือค่ะ อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่าตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นนะคะ มีนะคะอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ ที่สาเหตุเกิดจากการขับขี่ของผู้สูงอายุนะคะ มากเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ ก็จากการดูสถานการณ์ในวันนี้นะคะ ก็พอจะคาดการณ์ได้ค่ะว่าเพราะอะไรนะคะ การขับขี่ของผู้สูงอายุนะคะ ถึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ สูงสุดค่ะ และตอนนี้รถกำลังจะเลี้ยวซ้ายนะคะ ก็ตีวงกว้างมากค่ะ และเลี้ยวเข้าไปในซอยก็ไปทับเลนนะคะ ของอีกเลนหนึ่งค่ะ และทางด้านหน้านี้นะคะ มีรถนะคะที่หยุดรอเพื่อจะเลี้ยวขวาค่ะ เขาต้องรอให้รถบนถนนหลักนะคะ ผ่านไปก่อนค่ะ เขาถึงจะเลี้ยวได้ค่ะ และบริเวณนี้นะคะ เป็นบริเวณหน้าโรงเรียนค่ะ ตรงสัญญาณไฟนะคะ ก็จะมีปุ่มนะคะ ให้นักเรียนที่จะข้ามถนนนะคะ กดเพื่อเปลี่ยนสัญญาณไฟจราจรเป็นไฟแดงแล้วเดินข้ามได้อย่างปลอดภัยค่ะ และต่อมานะคะ อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ สังเกตมารยาทนะคะ ของคนญี่ปุ่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่โอ๊ครู้สึกชื่นชมเขามากๆเลยค่ะ ถนนด้านหน้านี้นะคะ จะเป็นถนนที่แคบนะคะ รถนะคะจะวิ่งสวนกันได้ลำบากนะคะ ฉะนั้นคือต้องหยุดรถนะคะ แล้วก็ให้ฝั่งตรงข้ามขับรถมาค่ะ แล้วนะคะ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะว่าคนญี่ปุ่นนะคะ จะยกมือนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เราหยุดรถให้เขาค่ะอันนี้นะคะ เนื่องจากว่านะคะ รถของญี่ปุ่นนะคะ กระจกฟิล์มนะคะ ด้านหน้านะคะ ถูกบังคับตามกฎหมายนะคะ ไม่ให้ติดฟิล์มนะคะ ฉะนั้นเราจะสามารถสื่อสารกันนะคะ ในขณะนั่งอยู่บนรถได้อย่างชัดเจนนะคะ มองเห็นอารมณ์ได้อย่างชัดเจนค่ะ ส่วนด้านหน้านี้นะคะ เป็นทางม้าลายนะคะ ถ้าเห็นว่ามีคนจะข้ามนะคะ ต้องหยุดรถนะคะ ถ้าไม่หยุดนะคะ และตำรวจอยู่ก็โดนเรียกเหมือนกันค่ะ และเพื่อนๆจะเห็นนะคะว่ารถที่จะออกจากซอยนะคะ ถนนที่โอ๊คขับนะคะ เป็นถนนหลักนะคะ แม้ว่าโอ๊คจะหยุดรถให้คนข้ามนะคะ เขาก็จะไม่ออกมาค่ะ เพราะว่าเขาจะต้องให้รถบนถนนหลักนะคะ ไปก่อนค่ะ เนื่องจากนะคะถนนของญี่ปุ่นนะคะจะค่อนข้างแคบค่ะ ตามจุดต่างๆนะคะที่มีพื้นที่นะคะ เขาก็จะทำจุดนะคะไว้ให้รถนะคะจอดเพื่อที่จะหลบนะคะ เวลาสวนทางกันค่ะ สำหรับการขับรถบนท้องถนนของคนญี่ปุ่นนะคะ โอ๊กว่ายังมีหลายจุดนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ ที่น่านำไปเป็นแบบอย่างนะคะ และการขับรถนะคะ บนท้องถนนในทุกๆวันนะคะ ก็จะเจอกับเหตุการณ์ที่แตกต่างกันไปค่ะ ยังไงนะคะ คลิปนี้นะคะ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากติดตามนะคะ คลิปการขับรถนะคะ ดูมารยาทของคนญี่ปุ่นบนท้องถนนในคลิปถัดๆไปด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ขอลาคลิปนี้ไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้อกด้วยค่ะ